นะ กินข้าวไปหลายรอบแล้วเนี่ย เอาอะไรมาแลก ไม่ได้แล้ว ไหน ดูหน้าดิ เอาอะไรมาแลก ไม่แลกแล้วนะเนี่ย จะกินเหรอ ไหนพ่อดิ ให้พ่อได้ปะ เอามาแลกเหรอ นิสัย ให้มาเฟียเหรอ ไปนอนได้แล้ว ไปนอนได้แล้วลูก ลงไป ลงไปนอนได้แล้ว ไปเลย พ่อเข้าบ้านแล้ว
ไปมากลายเป็นสองคดีแล้วนะคะ คดีลุงแดงวัย 60 ปีที่ถูกในอ้นทำร้ายร่างกาย กับ